สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแฟนต้าเช่นเคยนะคะ อยู่ที่ศูนย์โตโยต้าโคราช 1988 นะคะ เดี๋ยววันนี้แฟนต้าพาไปชมตัว Fortuner Leader S แต่งเป็นตัว GR-Sport หล่อๆ ออกจากศูนย์ค่ะ เดี๋ยวแฟนต้าพาไปชมด้านหน้านะคะ มีแต่งอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะมีการอัปเกรดเป็นตัวไฟหน้าก้างปลา Dual Projector นะคะ ต่อด้วยชุดแปลงหน้า GR-Sport แบบนี้เลยค่ะ พร้อมอักษรนูนบนฝากระโปรงรถ แล้วก็โลโก้แก้วด้านหน้าค่ะ แปลงหน้า GR-Sport สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ เราจะอัปเกรดเป็นตัวล้อขอบ 20 ลาย GR-Sport นะคะ คันนี้เปลี่ยนเป็นคิ้วกันสาดให้ด้วยเลยค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ทำเป็นสีหลังคาดำให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวฟันต้าพาไปชมด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังค่ะก็จะเปลี่ยนเป็นชุดแปลงท้าย GR-Sport เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมโลโก้แก้วด้านหลังด้วยเลย แล้วก็มีแผ่นเพจ GR-Sport ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแฟนต้าพาชมรอบๆคันเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจรุ่น Leader S นะคะ ราคาเพียง 1,291,000 บาทนะคะ ย้ำราคาเพียง 1,291,000 บาทค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์แบบนี้เลย ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวฟันต้าทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ